วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะคะใน Murder Mystery 2 นี่เพื่อนฉันสองตัวเลยโอ้
เปิดสวิตช์ไปนิดหนึ่งถ้ามันเปิดสวิตช์ไปนิดหนึ่ง
ไปซะละ ดูดิว่าจะได้
พอ
role อะไร
5 วิ
โอ้ได้บริสุทธิ์บริสุทธิ์ตลอดเลย
แล้วบีบสตาร์ทเลย พึ่งทีเดียวเพราะว่าพวกนี้มันจะต้อง
ไปติดติด
ถ้าไฟอ่อนเรียกว่าอะไร
เออ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
โอเคมาละ
ก็เขาคิดว่าเขารู้เขาเก่งกว่าเรา
อยู่ไหนเพื่อน
ก็ปล่อยเขาแทนที่มันไม่ได้เสียเงิน2,000
เพื่อน
กว่ามันไม่ได้เสีย
อยู่ไหนเอ่ย
ก็เป็นซัมเริ่มมานาน
เดี๋ยว
จริง
ฮะติด
ถ้ามันเก่งถ้ามันเก่งจริง
แม่ หลงทาง
ไม่มีใครจับได้
ไม่เคยเล่นแบบนี้
เพราะเราเนาะ
ไปหลง
ทำตัว
ว่าเก่งจริงมันไม่มีจับ
โอ้ my god
เนี่ย
ได้บังเอิญเสือกมีเมียเก่งกว่า
ใช่ มีไม่
เพื่อนหายไปไหนเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเปิดคลิปรอบสอง
เก่งขนาดไหน ถ้าเนี่ยปั๊บยังจับโจไม่ได้ถ้าทุกวันนี้
โอ้โหแล้วมันขึ้นมาได้ไงนะ เพื่อน
ไม่รู้ที่กันแล้ว
ลงมาเร็ว อยากออกคลิปปะเนี่ย
ไม่มีทางเลยจับลูกโจไม่ได้ เดี๋ยว
ออกคลิปคนดังไปแล้วเพื่อนกู
โทรตามพี่หน่อย ทำไมก็พี่กลับกูอยากกลับตอนนี้โทรตามกูหน่อย
ได้ออกคลิปเพื่อนไปแล้ว
เนี่ยโอ้ยเห็นจะแทนที่จะเห็นใจผัวเสียบอย กูอยากกลับตอนนี้
เขาไม่เก็ต
โอ้ไม่เพื่อนกูเป็นฆาตกร
คือเรา ลองใช่ไหมเราก็เหลือจบ แต่มันสนุกกันกูไม่สนุก
กูอยากกลับกูจะกลับเองกูก็กลับไม่ได้
กูอยากกลับบ้าน กูกลับมันก็
ลูกค้าอย่าทนไม่
โอ้ my gosh
ได้
คือกลับแล้วมันพังหมดไง
โอ้ my gosh
No reason how จะไม่เย็น
ถ้าบอกเจ๊โทรถ้าบอกเจ๊โทรตามมันจะโอเค คือถ้าเราบอก พี่จะรีบกลับทำไมพี่โทรตามก็ไม่ว่าอะไรก็ว่าอย่างนี้แต่ถ้าเมียโทรตามปุ๊บมันจะเกรงใจเนี่ย ก็พี่จะกลับอีกแล้วเนี่ยจะให้โทรตามมันกูกลับกลับ
กูรู้ว่ามึงเป็นฆาตกรกูรู้ เพราะกูเห็น
โอ้ยจริงๆนะ
มึง มานี่เดี๋ยวนี้รู้โอ๊ย
ไม่รู้
ตุย
ขนาดกูอยากกลับบ้าน
เก็บปืนได้ตุย
กูยังโทรตามเมีย
<laughs> ติดตามชีวิตเพื่อนเลยโอ๊ย ดวงช่วยเลยขนาดนั้น
ไม่เป็นไร มีตัวซ่อมได้
เป็นฆาตกร
ยกเว้น ใจตัวเอง
เฮ้ยมันเก็บปืนได้
กับสมรรถภาพตัวเองเนี่ย
ไอ้ลูกค้าก็เหลือเกินนะ
<laughs> โอ้โหศพก็
แต่ก่อนก็เป็นร้านทำ
ไปฆ่า
อะไร
เพื่อน
รับนวดกระแสไหมคะ
ขอพิมพ์พับหนึ่งคำ
มันไม่บอกอ่ะ ใช่ค่ะ ไม่รับนวดกระแสจ้ะรับนวดแต่ว่าไม่
ฮ่าฮ่าฮ่า ขำอ่ะ โอ้โหแล้วปืน
ได้บอกว่า
อยู่คาบันได
อ๋อหมอกระแสลาออกแล้วค่ะมีแต่นวดจริงจังนะคะ
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ไปเร็วๆเพื่อนไอตัวนี้มันจุกเก่งไอตัวนี้มันจุกไอตัวนี้มันจุกเพื่อนไอตัวนี้มันจุก
แล้ว ไม่รับดูยากแล้ว มาเรื่อง
ไอตัวนี้มันจุก เพื่อนไอตัวนี้มันจุก ฮ่า ฮ่า โอเค
แต่ว่า เราว่าโอเค เราว่าประยุทธ์
จับไป
ยังดูโอเค
เมียลุงโจยังมีเสน่ห์นะ
ไม่ใช่ไม่มีเสน่ห์ไม่มีคือ ประพีเนี่ยคือถ้าใครอยู่ใกล้ความน่ารักเนี่ยเราก็จะรู้เขาจะมีความน่ารักความ
หนูไม่เคยรู้จักใครในลุงจะมากเลยยังไม่รู้จักเขาเลย
ขำอ่ะ
ประพีก็ดี
วู้
คือโอเค
ไปเดี๋ยวแป๊บนึง
คืออย่างที่เรา
โอเคแมปนี้มีที่ซ่อนเดี๋ยว
ดูน้องที่มันอยู่มันยังติดประพีเลยไอ้คนที่ไปด้วยกันอายุ 70แล้วคือทำตัว
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่ซ่อนดีกว่า ทุกคนจะได้ดูด้วย
ยังไงล่ะ
ว่ามันเล่นยังไงแบบพวกนี้
แก่กะโหลกกะลาอย่างเงี้ยใช่ไหมเด็กมันก็ไม่นับถือ
ไอ้คนนี้จะน่ะ
ถ้าเสียงเข้าไมค์ขอโทษด้วย
ไปลูบขาเขาใช่ไหมพอนวดเราลงมา
ขอวิ่งเล่นแป๊บหนึ่งฮ่าฮ่า
ก็ยกอย่างนี้เลยนะ
ไปไอ after all นี่เพื่อนฉัน
นวดตรงขา ลึกกว่านี้ก็ได้นะคะ ทำไมไม่ยก
บริสุทธิ์ผุดผ่องอีกแล้ว
เขาก็จับมือแบบพี่เขาวางตรงนี้นะคะแล้วเขาครับน้องเป็นไหมครับ แต่น้องก็บอกว่า
บริสุทธิ์บริสุทธิ์ฉัน
นวดไม่เป็นค่ะเดี๋ยวนวดท้องให้หน่อยนะคะก็มือจับ
เงียบดีกว่า มันง่ายเกินไปอ่ะ
เห็นแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่มีอะไรดูไม่มีอะไรทำ
ข้างหน้าไอ้นี่หัวเราะเนี่ยไอ้นี่ตรงนี้ ที่ไหน คุณบอก ชอบที่เด็กมากนะคะพี่ ตามเขาก็เริ่มอยากไง พี่คะหนูนวดแต่ พี่นะคะนวดแต่ชายหนูไม่ทำไม่ดีนะคะเราก็เรียบร้อยเด็กเรียบร้อย
มันเรียกว่าไอ้นั่นก็น่า
ไม่ทำอะไรไอ้คนนี้
นี่ไงเนี่ย เดี๋ยว
ใช่กดให้กดนี้แต่มือเริ่มไม่จับหัวนม
แนะนำที่ซ่อนด้วย ชื่อโอ้ยติดติดติดโอ้ย ลงลงลง
ไม่มาปวดอะไรหัวนมมันไม่ได้แต่เราก็รีบ
เดี๋ยวเสียงค่าเสียงค่าเสียงค่าแถวๆนี้
ขยันตรงนี้ใหม่เราก็กดไหลให้มันตรงนี้ใหม่แน่
รีบซ่อนก่อนดีกว่า ชึบ
แล้วเราก็คือนวดข้างหน้า อยู่ใต้ มองตรงนี้แล้ว
นี่ได้ออกกล้องแล้วเพื่อน
ปวดตรงนี้ เจอกูหน่อยไม่ได้
ไปตัดต่อก่อนก็ได้ ทั่วไปช่วยออกแมปไปดูนะ
หนูเป็นคนดี
เป็นเวลาที่หลับเวลา
หนูเป็นคนดีลุงเมียเจ้าของอ่ะญี่ปุ่นแล้วไม่หมอฉันเข้าใจผิด
อะ ไอเพื่อนบ้ามึงเป็นอีกแล้วใช่ไหม
ผม เขาจะได้ลูกค้าเยอะๆเขาก็นวดเรา ประมาณ
เอาหมดเวลา หมดเวลาเฉย อ๋อไอ้นี่เป็นเบคอนเป็นไม่ใช่หมดเวลา
มันไม่เกี่ยวด้วยนะเขาไม่ดูนะพวกนี้ แต่ทีนี้ปัญหาคือของใหญ่
อ๋อฮีโร่มันยิงฮีโร่มันยิง
โอ้มันไม่เกี่ยวด้วยนะ
ฮ่าฮ่า
เขาจะครั้งละพันอ่ะ
ขนาดรัฐมนตรีของนี่นะ
นะ
พันก่อน
ยืนนิ่งก่อนเพื่อนให้ดูหน้าหน่อย
นวดอย่างเดียว ไม่ได้ขายนะนวด
นี่หน้าเพื่อนฉันนะ นี่ตัวฉันเองนี่โดดดึงดองเลยนะ
พัน
นี่เราเอง
จะบอกว่า
ไอ้นี่เพื่อนเรา
หมอรุ่นเก่า ไอ้นี่เด็กทั้งนั้นเลยทีเนี้ยแล้วผู้ชายไม่ได้โทรมาถาม
ไปปั๊บ มานี่
แล้วก็ถามอะไรเนี่ยพี่
โหล ค้างปะเนี่ย
ทำงานได้วันเท่าไหร่อ๋อเฉลี่ยอยู่ประมาณ400ค่ะแล้วพี่ไม่
ไปดูเพื่อน
พิเศษเหรอครับนี่นั่นไม่มีคอร์สพิเศษเหรอครับอ๋อไม่มีค่ะ ทำไม่เป็นค่ะ บอกนี้เลย
เมื่อไหร่มึงจะยอมให้ <laughs> ขำอ่ะ โอ้ยบริสุทธิ์ โอ้ยบริสุทธิ์
เป็นนวดเข่าอย่างเดียว
บริสุทธิ์ผุดผ่องเหลือเกินตรู
จะรีบพี่มือออกให้หมด
มึงจะเก่งมากกว่านะ
ฮ่า
เจ้าของรถเก่าเขาต้องนวดเข่าไงนวด
ไป ไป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 
ไม่ต้องลงแรงนวดเข่าอย่าง
แม่
ไปไป
เดียว
ป้าบาบอกว่ากูแก่แล้ว
ไปไป ไป
นวดเข่าอย่างเดียวก็แก่แล้วไงไม่ต้องลงแรง
เอาไม่ได้
แม่ป้าบาบอกว่า
ไม่ทัน เกมนี้มันตามกันใช่ไหมฉันจะไปอยู่จุดสูงสุด
ก็ไปหาเหยื่อไอ้พี่ไปวันไหนกูข้างกูจะได้หาเหยื่อ
แต่เยอะ แต่เยอะจริงๆผู้ชายเข้ามาบอกมีแต่แบบนี้พี่อย่างนี้มาเขารู้
มึงดูหน้าแม่ป้าบาบอกมึงดูหน้าตากูหน่อยคนเรียบร้อยจะตายเนาะ
ชึบชึบอึ๊บพึบโอ้ยเกือบได้แล้วอ่ะ
มาเนี่ย ไม่คือเขารู้หลอกเขาไงใช่เขารู้เวลาที่มาเขาก็โทรมาถามแล้วเขาก็มา
สงสัยมันล็อกเอาไว้ไม่ให้มาฟิว แน่โชว์ความเทพ
ใช่แต่ก่อน มันเป็นอย่างนั้นไง
ถ้ามีแผลมาเขาก็ถามเขาก็อย่างนี้มาเขา
โชว์ความเทพ
รู้ตัวอยู่แล้ว
ผมไม่มีท่าทาง
ก็เลยบอก
แต่น้องอีกคนหนึ่งมัน
ชึบ
มันเรียบร้อยไอ้คนเนี้ย
รอด เอ้ยอีกคนนึงไอ้ ที่มันหาในเขารู้หลบเป็นปีกที่เขาเก่ง
นั่น คนไอ้เนี่ย
เขาจะถึงแม้เขาก็จะอย่างนี้
ไม่รู้
เขา
ไง
ไม่รู้ไม่ชี้เลย
จะอย่างนี้คือไม่นี่ทีเนี้ย
ยังเป็นคนดีแต่ไม่มีอาวุธเลย
เขาแล้วเขายึด
อ้าว เสียงอย่างนี้ เสียงอย่างนี้ฆาตกรชนะไม่ใช่
ว่าไงบ้างพี่ไปไม่ถูกใจหมออ่ะถ้าพี่ไม่ถูกใจหมอพี่จะมาร้านนี้พี่ไม่ต้องมีตังค์นะผมขออนุญาตในฐานะที่คุณ
อ๋อฆาตกร แท้ มึงมาเน่มาเน่
ถ้าพี่มาร้านนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดันอย่าดัน
ไม่มา
อาเตอร์
พวกหนูก็รับอนุญาตนะพี่ว่าเป็นลูกค้าแบบนี้
โอ้ยสัตว์
แล้วมันก็เริ่มหายไปปุ๊บก็เริ่มเข้ามาแล้วเริ่มติดแล้วเริ่มทำแบบนี้เข้าแล้ว
โอ้ยสัตว์ ขำ จะได้แมปไหนกันนะ
ที่มันมีอย่างเงี้ย
มาดูกันเพราะว่าฝั่งนี้ก็สามฝั่งนี้ก็สาม
เราไม่มีผู้หญิง ที่มัน
ฝั่งนี้ก็สามดูซิว่าจะได้แบบไหนกัน
มาเลยเป็นพวก หนูก็ไปก็ รู้ของน้องผู้หญิงเริ่มพากันเข้ามา
After all ยังไม่รู้ชื่อเลยเดี๋ยวค่อย
เรารู้เขา
โอ้ยบริสุทธิ์ผุดผ่องอีกแล้วโอ้ยไปพิทามังทางอีก
ถามว่า ไอ้เราเนี่ยไปมา 101 จะมาเมื่อไหร่
จนเจ้าของ
นี่มันท่อเหรอเอ๊ะ
ร้านยังมาด่าเขาแบบผมเข้าใจผิด
สงสัยได้แมปไอ้นั่น
เจ้าของต้องมาสารภาพกับจะมาด่าตังต้องมาสารภาพกับ
ไว้ติด
ลูกน้องเอง
ชึบ โอเค
คิดว่าจะ
เข้าใจละ ชึบ กูได้เป็นเพราะว่า
ขายไปอยู่ครึ่งเดือนทำมาได้เพราะร้าน
กูมันกากไงล่ะ
อันเนี้ยมาได้
กูมันกากไงล่ะคือ
13 วันเมื่อวานเนาะ ได้ไปแล้ว30,000
ปั่น
ขาดทุน
ปั่น
ได้ค่าเช่าได้
ปั่น ไม่กี่ลังเล่นฮ่า
พวกเขาคิดว่าความที่เขาอยู่เขาได้
เหยียบบอลแป๊บ
เขายังไม่รู้ใช่ไหมว่า
อาร์เตอร์ มันนี่อีนี่แหม
แล้วลูกน้องจะ
อีนี่
มาเนี่ยไอ้
อีนี่
พวกนี้เก่งจะออกมา
จะวิ่งหนีทำไมฮะ
ที่สร้างทำ
เป็นคนปกติปกติ
มีลูกค้ามาเป็นทุกวันเขาจะไป
ดอง ดอง
หลานเฮียแจ๊ส
หลานนี่เลยนะ แจ๊สเลยนะ มันไม่ต้องกินเข้า
ถามพี่แจ๊ค
ไป เคเพื่อน อ่ะ
เอาเลย
พวก
อ้าว
เอาเลย
เสื้อมิ้นเสื้อมิ้น
เพราะว่ามันต้องนี่ดี มัน38นี่มันเลย20บอกเลยนะชอบจริงจัง เขาไปเซ็งลงเซ็งร้านให้เอาเลย
จะทำ ถ้ามันสามารถเซ็งสุขุมวิทได้ก็แปลว่ามันไม่กระจอกละ
ใช่ เขาเซ็งสุขุมวิทเขา
รถเช่ามันไม่ใช่เนี้ยแต่รถเช่าของเขามันมีแต่พวกเอาปากเนี่ย5
ล้านแปด
ล้านขึ้น
มี10 คันตอนเนี้ย ไม่มาตอนแรกยังจะคุยเลยเพื่อยืนกินบอมหมอแก๊ป ไปเฮามาเหมือนกันแม่เท่าไหร่ดีคะ เอาละมาครับ แล้วน้ำมันอะไรครับ
ชิบชิบอ้าว
แล้วพี่ครับ พอเข้าไปเสร็จ กลับมานี่หน้าแดงอ้องต้อง มันเหมือนคุยอ่ะจนเราไม่คิดว่ามันจะรวยอ่ะ เพื่อยืดกินบอก
คนรวยก็
ใจหมวกแก๊ป
มันเลยแต่งตัวไม่ดู ดูแบบเออไปเลย
ใช่แบบ
ไอ้คนในกระเป๋าไม่มีสตังค์เนี่ยแม่งเลยเรียบดี
โอ้โห คนโก้มาเลย
เสื้อผ้าแพงกว่าละเสื้อผ้าแพงกว่าค่าอาหาร
เออ
อุ้ยไอคนที่แบบที่ทักกดอกคนนุ่มนี่หู
เลี้ยง
คนหล่อเลยอ่ะ
มึงจะเป็นเมนไงมึงไม่ปวดนมไอ้เหี้ย
โคตรหล่อเลย
เพราะคือหาความสุขราคาถูกนะ
โอเค เพื่อนเพื่อนมานี่มานี่โอเค
พวกนี้ดูถูกคน
ตามกูมาตามกูมา
ตัวการที่ยังไงนี่
ตามมาดิเฮ้ยรถดองๆเนี่ย
ต่างประเทศเขาจะให้เกียรติมากนะ แต่เราตี้เนี่ยนะโอ้โหแม่งติ๊กเป็นพันเนาะ
โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ
ต้องถามถึงเนาะ
ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ต่างประเทศเขาให้เกียรติ นะ
Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ้งกิ้งแจ้ง
มันไม่ใช่ว่านี่นะเซลฟี่คุณไม่เศรษฐีคุณเข้าไม่ได้นะ
เตือนเพื่อ จะได้รับ การแจ้งเตือนเป็นคนแรกนะคะจะได้มาดูเป็นคนแรกยังไงล่ะบ๊ายบาย
พวกนี้ไม่ได้พวกนี้มัน